EA รันทองนะครับ 3 เดือนกว่าๆ 100% นะครับ ทุน 20,000 นะครับกำไร 20,000 แล้วนะครับ รวมพอร์ตนี้เติบโตมาที่ 40,000 ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับกับสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่นะครับ แล้วก็ท่านที่สนใจในเรื่องของการลงทุนในตลาด Forex นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต EA ตัวหนึ่งนะครับที่ทำการรันมาตั้งแต่วันที่ 6 เดือน 6 ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้กำไรก็ 100% แล้วครับ จะสังเกตได้ว่าผมฝากเงินไปวันที่ 6 เดือน 6 นะครับ ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ วันล่าสุดนะครับ ก็กำไร 100% ไปแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 9 นะครับ วันที่ 7 เดือน 9 นะครับ ก็ 3 เดือนกว่าๆนั่นเองนะครับ ก็ทำกำไรไปแล้ว 100% นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับกับ EA ตัวนี้นะครับ EA รันทองนะครับท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถาม อยากจะใช้ EA ตัวนี้ก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ตัวนี้ให้ใช้ฟรีนะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขตรงที่ต้องสมัคร IB นะครับ ต้องสมัคร IB แล้วก็เราจะไม่ให้ไฟล์ตัว EA ตัวนี้ไปนะครับ เรา ให้ใช้แบบฝากรันนั่นเองนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ความเสี่ยง ดาวถือว่าไม่สูงมากนะครับ 26% นะครับ 26% กับผลกำไรค่าตอบแทนนะครับ แลกกับความเสี่ยงแค่ 26% นะครับ 3 เดือนกว่าๆ 100% เลยนะครับ แต่ว่าต้องแนะนำว่าต้องใช้ทุนนิดนึงนะครับ ใช้ทุนนิดนึงก็คือตั้งแต่ 10,000 ขึ้นไปถึงจะโอเคนะครับ ถ้าทุนน้อยๆเนี่ย เวลามันลากนะครับ ทองเนี่ยมันลากบ่อยนะครับ เดี๋ยวข่าวนั่นข่าวนี่นะครับ เวลามันลากเนี่ย ถ้าทุนน้อยๆเนี่ยมันจะเสียวนะครับ มันจะเสียว ต้องใช้ทุนสูงนิดนึงนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 10,000 ดอลลาร์ได้นะครับ 10,000 ดอลลาร์ได้นะครับ ใครที่สนใจหรือว่าจะรันแบบพอร์ต คู่ทองมินินะครับ หรือว่าคู่ทองไมโครก็ได้นะครับ รันในช่วงราคา ทุนประมาณ ถ้าเทียบกับพอร์ตนี้นะครับ ถ้าพอร์ตมินิก็ 20,000 เอ้ย 2,000 นะครับ 2,000 USD ได้อยู่นะครับ แต่ก็ ไม่ค่อยอยากจะแนะนำนะครับ เอาแบบคนที่พร้อมมีทุนพร้อมดีกว่านะครับ มีทุนพร้อมดีกว่า ถ้าทุนพร้อมนะครับ ใจพร้อมนะครับ ก็ได้เลยนะครับ จัดให้เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับมันมีวันที่แบบว่า กำไร น้อยๆนะครับ แล้วก็กำไรเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง My Facebook ไว้ให้ท่านดูนะครับ ก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ พอร์ตนี้นะครับก็เริ่มรันออเดอร์แรกนะครับ 0.03 นะครับ ในพอร์ตของ standard นะครับ อันนี้ต่อวัน Profit ต่อวันนะครับ ได้ต่อเดือนนะครับ เดือนแรกก็จัดไปถึง 5,000 นะครับ 5,000 เดือนที่ 2 ก็ 7,000 นะครับ เดือนที่ 3 ก็ 5,000 เดือนนี้ 2,000 แล้วนะครับ ล็อตนะครับล็อต ก็เยอะนะครับ ถ้าใครจะรันตัวนี้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ เรามีเซิร์ฟเวอร์ให้บริการอยู่นะครับ ก็ฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ แล้วแต่ท่านจะรันไป 200% 300% ก็แล้วแต่นะครับ แต่ขอว่า ต้องเป็นฝากรันเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถให้ไฟล์ตัวนี้ให้ท่านได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ